สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ติดตามช่อง กอล์ฟควายงามร้อยเอ็ดนะครับวันนี้ผมกามาเปิดควาย แม่ลูกสาวนะครับ แม่สูงร้อยสี่สิบหกบวกเด้อครับพี่น้อง เป็นลูกสาวก้องฟ้านะครับของบิ๊กไอฟาร์มนะครับพี่น้องนี่แหละครับ เป็นควายลูกแรกนะครับแขวสองคูแล้วพี่น้องสูงร้อยสี่สิบหกบวกนะครับ ของเงียบงามนะครับ ลูกแรกนะครับพี่น้องได้แขวคู่เดียวครับแม่ควายคู่นี้ครับ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับพี่น้อง ศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์ นะครับเปิดไว้ที่ราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องต่อรองได้นะครับเด้อ ควายลูกแรกสูงร้อยสี่สิบหกบวกครับ เป็นลูกสาวก้องฟ้านะครับของบิ๊กไอฟาร์มครับลูกได้ยี่สิบ แปดยี่สิบเก้าหมื่นนี่นะครับพี่น้อง สนจิตสนใจกับเขามาชมตัวจริงเลยนะครับเนาะ ควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เอาผมประสิทธิภาพยามองรอบตัวแล้วพี่น้อง ลูกสาวก้องฟ้าครับ โอ้ถ่ายแม่บอกสมโอตัดเลยพี่น้องครับเมืองถ่ายนะครับ ถ่ายเปิดกว้างสวยนะครับ ฟันแท้สองคูเด้อครับพี่น้อง แฉวสองคูภาษาอีสานเอิ้นแฉวสองคูเหรอครับ สูงร้อยสี่สิบหกบวกเด้อครับ มึงครับ มาเบิ่งบักเผาอย่างเงี้ยครับพี่น้องเบิ่งหน้าตาครับ ก็เขาเปิดกว้างสวยครับมีที่เด็ดครับตากระแต้มนะครับแจมประจำนะครับนี่ครับ ข้อสามอ่องเด้อพี่น้องครับบักเผาอย่างเงี้ยนะครับ ผูกโบมนะมึงแข้งขาเลยพี่น้องเอ้ยมันเลยครับแข้งขาอย่างเงี้ยครับ เปิดไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นบาทนะครับสนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามเลยนะครับเด้อ ศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์นะครับ กล้วยยิงๆอะเงาๆครับ ลูกสาว ก้องฟ้า ของบิ๊กไอฟาร์มนะครับ ลูกกับหนีจากแม่แล้วครับเนาะอะไรรู้มั้ย นี่นะครับพี่น้องเอ้ย แม่สูงร้อยสี่สิบหกบวกนะครับได้ลูกสาวไปพร้อมนะครับ ของยิงๆเงาๆครับพี่น้องเปิดไปแสนสองหมื่นบาทนะครับเนาะ สนจิตสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามโทรเข้ามาต่อรองนะครับเด้อ คนจูงสูงร้อยแปดสิบนี่ครับจะไปตกใจนะครับกล้วยมันเลยต่ำครับ แต่ว่ากล้วยตัวนี้แข้งขาดีเด้อพี่น้อง แข้งขาดีครับหน้าตาดีครับมันครับ เอิกหน้าบักเผางี้ครับ ควายอยู่บ้านหนองบอนตำบลหนองแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเบอร์โทรกับศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หก หก หนึ่ง สี่ ศูนย์นะครับ เปิดราคาไว้แค่หนึ่งแสนสองหมื่นบาทเท่านั้นครับ ต่อรองได้นะครับเด้อ ไปกำลังหาควายไปเลี้ยงนะครับความสูงมากแล้วครับนี่ครับ สูงร้อยสี่สิบหกบวก ลูกแรกครับแขวสองคูครับพี่น้อง ถุงเท่าสีขากำไรสีขาดีเด้อครับนี่ครับ ขวนแม่ก็จับดีนะครับเบื้องขวนครับบัดนี้ ขวนหาบเงินหาบทองมีนะครับนี่ครับขวนที่เด็ดเลยพี่น้อง ขวนเทิงขาหลังนี่ครับครับ ขวนหาบเงินหาบทองดีครับ แม่สูงยาวอลาดเลยครับพี่น้องไทยบักสมโอตาเดิมหางกับยาวครับ เล็บหน้าเล็บหลังดีนะครับ ของใหญ่ๆยาวๆนะครับเปิดไว้ที่หนึ่งแสน สองหมื่นบาทนะครับ ฝากกดติดตามช่องก๊อฟควายงามร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจผมหาควายแม่ลูกงามๆราคาถูกๆมาฝากพี่ฝากน้องในราคาเกษตรกรจับต้องได้แน่นอนครับนี่ครับ สวัสดีครับ